ดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่มาบุญครองนะฮะ ข้างๆก็เป็นสี่แยกปทุมวันนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาของผมก็คือกรมพละศึกษานะฮะ หรือว่าสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะ ชื่อเต็มก็คือสนามกีฬาสุพัชลาไสยนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้าน DONDONKI ด้วยนะฮะ ก็เป็นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็สำหรับร้าน DONDONKI นะฮะสาขามาบุญครองนะครับ ก็เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ ถ้าดึกๆหิวก็สามารถมาใช้บริการได้นะฮะ ในนี้ก็มีอาหารสดพร้อมทานนะฮะ ก็มีพวกขนมญี่ปุ่นนะฮะ มันญี่ปุ่นนะครับ ไอศครีมญี่ปุ่นก็มีนะครับ ก็มีชุดยูกะตะด้วยนะฮะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นก็จะรู้ดีนะฮะ ก็จะใส่ชุดแบบนี้นะฮะ ไปแช่ออนเซ็นนะครับ
เองเปิดทางพี่เหรอ
ถ้าเกิดได้ไปนอนโรงแรมที่มีเรียวกังนะฮะ
แล้วเมื่อกี้มาทางไหนทางนู้นอ่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นมาม่าเกาหลีนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารสดนะฮะ ก็มีพวกข้าวปั้นญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มีพวกอาหารพร้อมทานนะครับ อันนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น หมูทงคัตสึนะครับ ยากิโซบะก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นทาโกยากินะฮะ มียากิโซบะด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอาหารทะเลญี่ปุ่นนะฮะปลาญี่ปุ่นนะฮะแซลมอนทูน่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องปรุงรสนะฮะ เบเกอรี่ก็มีนะฮะพวกขนมปังต่างๆนะครับ ผลไม้ก็มีนะฮะพวกแอปเปิลเมลอนนะฮะ อันนี้ก็เป็นโซนผักนะฮะมีมะเขือเทศนะฮะมีกะหล่ำปีนะครับผักกาดขาวนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการทำครัวนะฮะพวกมีดอะไรต่างๆนะฮะ ของใช้ในบ้านก็มีนะฮะพวกผ้าขนหนูไม้แขวนเสื้ออะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็มีโซนพวก แชมพูนะฮะ แชมพูแล้วก็น้ำยาทำความสะอาดนะครับน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะฮะ โซนของเล่นก็มีนะฮะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ก็มีของเล่นหลากหลายนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นโมเดลหุ่นยนต์นะครับ เป็นพวกการ์ตูนอนิเมะนะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกกำลังกายก็มีนะฮะพวกแบดมินตันนะฮะ แล้วก็ดัมเบลก็มีนะครับถ้าใครอยากมีกล้ามมีหุ่นที่ดีนะครับ ข้างหน้าก็เป็นแคชเชียร์แล้วนะฮะ
หลังๆแบบชวนดูวันพีชดู
อันนี้ก็เป็นทางด่วนนะฮะ ในกรณีที่ซื้อของไม่เยอะนะฮะ ก็สามารถมาจ่ายเงินตรงนี้ได้นะครับ ก็ถ้าซื้ออาหารสดมานะฮะ ก็สามารถมานั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้นะฮะเขาก็จัดที่ให้นั่งรับประทานอาหารนะฮะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาดด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับร้าน DONKI นะฮะ ก็เป็นร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะของญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่มาบุญครองชั้น2นะฮะ ลง BTS สนามกีฬามาปุ๊บก็เจอเลยนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ